สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเมาส์ข่าวดังอีกเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เราสองคนมีเรื่องราวคนในวงการบันเทิงมาอัปเดตกันค่ะ ก่อนที่จะไปเข้าข่าวกันต้องขอแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆจากแบรนด์สัตว์สิริกันก่อนเลยค่ะ
ค่ะสัตว์สิรินะคะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสมุนไพรที่มีสารสกัดมาจากธรรมชาติช่วยดูแลเรื่องรูปร่างระบบขับถ่าย
ใช่ หุ่น
ใช่
อ่าสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางด้านล่างเลยค่ะอ่ะแล้วเราก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่าค่ะพี่ฟ้าเป็นเรื่องราวของใครกันบ้างเอ่ย
ล่าสุดนะคะแจ็คแฟนฉันที่ได้ออกมาประกาศตัวว่าเป็นคุณพ่อมือใหม่เนี่ยเอ่อภรรยาสาวเขาน้องใบหม่อนเนี่ยเขาได้ตั้งท้องลูกคนแรกและได้ข่าวว่าลูกคนแรกเขาเนี่ยให้โชคทั้งโชคทั้งงานเรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังจากปากแจ็คกันเลยค่ะ
อืม ใช่ค่ะ ตั้งท้องอืม อืม
เป็นไงครับเลขนี้มาจากไหน
ก็ไปมูกับแม่มดดำแหละครับ ก็คือต้องบอกว่าได้ไปถ่ายรายการคชาพาพาไปมูครับผม แล้วก็แม่มดดำเนี่ยก็ไปถ่ายอ่ารู้สึกจะเป็นอ่ากุมารเจ้าสัวเฮงนะ
ครับ อ๋อ
อ่าแล้วก็แบบไปล้วงอ่ะล้วงไข่อ่ะอ่าหมายถึงไข่ที่เป็นแบบในในอ่าอ่าแล้วแม่แม่แม่มดเนี่ยก็ล้วงก่อน
เออไข่ล้วงไข่ล้วงเออ
แล้วก็นู่นนี่นั่นแล้วก็บอกอีแจ็คมึงมาล้วงสิก็ล้วงล้วงเสร็จปุ๊บผมก็ขี้เกียจล้วงที่ร้านผมก็ล้วงมาทีเดียวสามอันเลย
อ่า
พอล้วงเสร็จปุ๊บผมก็ได้เลขเก้าหกศูนย์
เออ
ก็เลย
ก็คือตรงๆเลยเหรอ
ใช่ใช่จริงๆตอนแรกพอผมมางานช้างเนี่ยแล้วผมรู้ว่าผมถูกหวยปุ๊บเนี่ยผมเลยแบบโอ้โหทำไมมันสองเท่าอย่างนี้
อ่า
ลูกให้โชค
นี่แบบเรื่องแบบพอมีลูกแล้วลูกให้โชคเลยใช่ไหมพี่แจ๊ค
เชื่อเชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องแบบลูกให้โชคเนี่ยอ่ะพอเพราะว่าจริงๆแล้วหลายๆคนเนี่ยก็คือแบบว่าจะบอกว่าเวลาลูกเนี่ยน้องคากิเนี่ยน้องคากิเนี่ยเวลาแบบจะใกล้คลอดเนี่ยเดือนกรกฎาเนี่ย
เออ อืม
เราเรารู้สึกว่าน้องเขาชอบหางานให้คุณพ่อแบบเวลาแบบแบบอะไรแบบเวลาไปพูดในท้องเขาอะฮะแบบต้องไปแบบพอทำงานเสร็จต้องหอมท้องเมียทุกทุก
เออ อ๋อ เออ
ทุกครั้งอะไรเงี้ยครับ
เออ
ลูกก็จะแบบถีบถีบถีบเมียแบบดิ้นดิ้นเยอะครับ
ทุกอะไรอ่ะ
ก็บอกแบบว่าเออแบบเนี่ยขอให้หนูเป็นเด็กดีนะเป็น
ทุกคืนอ่ะ
เออ
เด็กที่น่ารักเป็นเด็กดีของสังคม
อืม
แล้วก็ของานให้พ่อหน่อยอะไรเงี้ย
คือหลายคนไปมูกับคนอื่นนี่เรามูกับลูก
มูกับลูกครับดีสุดครับ
อืม
เอาลูกมาหากินครับ
แล้วให้อะไรลูกอ่ะ
งานมาตลอดเธอ
เออ
อันดับแรกเลยคือเงินก้อนนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกก็คืออาจจะต้องทำบุญก่อน
อ่า
เพราะว่าถูกสองงวดติดแล้ว
โอ้
งวดที่แล้วรู้สึกจะซื้อเอ่อลอตเตอรี่
เออ
แล้วก็ถูกสองตัว
อันเรื่องวันนี้ไม่ใช่ลอตเตอรี่เหรอ
อันเนี้ย อันนี้สามตัวเลยอันนี้อันนี้
เออ
อันนี้รู้สึกจะเป็นรถอ่ารถใต้ดินวิ่งไปห้าร้อยคูณห้าร้อย
ไม่ไม่ใช่
วิ่งวิ่งไปซื้อ
วิ่งออกกำลังกายไปออกซื้อเออ
สองงวดสองงวดเนี่ยประมาณเท่าไหร่ที่ได้มา
อะไรนะ
สองงวดเนี่ยประมาณเท่าไหร่ที่ได้มา
ก็มีแบบว่าเอ่อหลักหลายแสนครับ
อุ้ยนี่แสดงว่าสองงวดเราได้มาเป็นล้านแล้วดิ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงไม่
ไม่ถึงเกือบ
หมาย
ถึงไม่ถึง
เกือบ
ถึงสองงวดจะได้หลายแสน
สองงวดได้เป็นหลักแสนเป็นหลักแสนอะไรเงี้ย
อ๋อ
โอ้
ไม่ไม่เยอะ
เกินเกินห้าไหมเกินห้าไหม
ยอ่ะโอนนะ
ไม่ถึงไม่ถึงเกือบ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 แต่วิ่งวิ่งวิ่งไม่หนัก
อ่า
จะเก็บไว้เป็นเงินทุนการศึกษาให้ลูกเลยไหม
ทำบุญทำบุญ
ทำบุญก่อนทำบุญ
ทำบุญ
ทำบุญก่อนทำบุญก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วเชื่อเรื่องเกี่ยวกับ
ก่อน
อ่าเวลาใครถูกหวยหรือใครอะไรเงี้ยต้องเอาเงินไปทำบุญก่อนเพราะว่าเดี๋ยวอันตรายใช่ใช่
เออเป็นการต่อบุญเนาะ
แต่แต่ลูกเราให้โชคนะเราให้อะไรลูก
อันตราย จริงๆแล้วผมก็ในมุมผมผมผมเป็นพ่อที่ดีแล้วกันเป็นพ่อที่ดีแล้วก็เป็นเป็นอ่าคุณพ่อที่ต้องเตรียมตัวให้ลูกเพื่อจะได้ลูกสบายใจอะไรเงี้ย
นี่เหลืออีกหลายงวดเหมือนกันนะกว่าลูกจะคลอดอ่ะ
กรกฎาคมไม่ใช่เหรอ
เออ
ก็เดี๋ยวมี
ก็ต้องคลอดกรกฎาไง
เราตั้งใจมู
ประมาณเกือบสิ้นเดือนกรกฎาคม
เออ
คำนวณไหมว่าเฮ้ยจะได้จากลูกสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เออ น่าจะได้เป็นล้านอ่ะ
คือทุกงวดอย่างเงี้ยเดือนละสองครั้งอ่ะ
เอาเอาแล้วแต่ลูกเลย แต่อันนี้กุมารกุมารกุมาร
แต่ว่าจริง
ค่ะเรียกได้ว่าตั้งแต่ภรรยาสาวของแจ็คเนี่ยเขาตั้งท้องมาเนี่ยมีทั้งโชคลาภทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องเงินทุกอย่างเลยแจ็คเขาเชื่อว่าลูกคนเนี้ยออกมาเนี่ยให้โชคเขาแน่นอนเลยค่ะ
อืม เรื่องเงินใช่ ใช่ค่ะก็ต้องบอกเลยว่าคือขนาดยังไม่คลอดอ่ะพ่อก็ยังเฮงขนาดนี้ไม่รู้ว่าหลังจากที่คลอดน้องออกมาลืมตาดูโลกแล้วคุณพ่อและคุณ
ใช่ จะเฮงขนาดไหน
ชายต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะแล้วก็มาปิดท้ายด้วยเรื่องราวของหนุ่มสุดหล่ออย่างมาริโอ้เมาเร่อนั่นเองค่ะที่ล่าสุดเนี่ยออกมาเผยข่าวว่าหลังแฟนสาวถูกขโมยโทรศัพท์มือถือที่ต่างประเทศเจ้าตัวเนี่ยก็เลยเหมือนปลอบใจแฟนสาวด้วยการเป็นสายเปย์ถอยโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ให้เลยอ่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
ค่ะ อ่ะ
เออ
โทรศัพท์หาย
ปลอบขวัญปลอบขวัญ
ใช่ครับนั้นโทรศัพท์เขาหายครับ
เออ
วินาทีนาทีที่เขาโทรมาบอกเราอะค่ะ
โดนขโมย ครับ
ตอนที่เขาโทรมาบอกเรา
เขาโทรไม่ได้โทรศัพท์เขาหาย
เออไม่ใช่ตอนที่เขาบอกเรา
ไม่เพื่อนเพื่อนเขาโทร
เขาบอกเราที่เรารู้ข่าว
ตอนเราตอนเรารู้เรื่องอะตกใจไหม
มาบอก
เออ
ก็ตกใจเขาก็บอกเออโดนได้ไงอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่าโดนถึงสองเครื่องอะไรเงี้ยเขาเป็นห่วงครับ
เออ ก็คือเอาไปหมดเลยเอาไปหมดเลยบัตรเครดงเครดิต
ใช่ครับโชคดีเขาอายัดทัน
เออ
ก็เยอะอยู่ครับเขาไปใช้ไวอยู่
นะนะตอนนั้นเรากังวล
หรอ
มือไว
นะนะตอนนั้นเรากังวลแทนเขาไหมครับเพราะว่าในโทรศัพท์มันมีแบบทั้งแบบ
ข้อมูล
ธนาคารอะไรต่าง
ช่วยไม่ทันเพราะว่าเขาอยู่ไกลด้วยครับแล้วก็เออเขาก็น้องเขาก็จัดการของเขาเอง
อะไรแบบนี้
ใช่ครับครั้งแรกเลย
เสียขวัญหนักไปเลย
เสียฝันมาก
เสียขวัญขวัญ
เออฝันมากครับ
ๆยังเลยปะ
ใช่ก็ก็ เอ่อช่วยกันผมออกให้เขาก่อน ไม่ได้ไม่ได้
อ้าวไม่ได้ซื้อให้เหรอ
ยังไงนะ
ออกให้ก่อนนะ
ทุกคนคิดว่าซื้อให้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาผ่อนร้อย
เฮ้ย
ซื้อให้ไง
อันนี้คือเราตั้งใจซื้อให้เขาเลยใช่ไหมพี่โอไม่ใช่เขาร้องขอใช่ไหม
เออ
ใช่ครับ
ปลอบใจเนาะ
ปลอบใจ
แต่พา พาไปทำบัตรด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ เห็นภาพ
ไม่ใช่เขาบอกเขาให้บัตรแบบ
อ๋ออ๋อ
จะได้รูปคู่ไหมนะ
ถ้าเขา backup ได้พี่
อ๋อ โทษพี่ขอโทษ
ทำไมทำไมวันนี้โอ้เตรียมพร้อมมาทุกอย่างเลยอะ
เขาเขา เขาซื้อข่าวไว้เนาะ มัน back
พูดไม่ได้พูดไม่ได้
เออเออเออมัน backup ไว้มัน backup ไว้มัน backup ไว้เออแม่มันระบบที่ดี
แล้วอย่างนี้
sensitive ซะด้วย
เออ
อย่างนี้เราพาเขาไปทำบุญไหมเพราะดูเขาแบบ หลายเรื่องหลายราวเลยช่วงนี้
ไม่หรอกครับก็ว่าเป็นเป็นดวงก็เพราะว่าเป็นคือเวลาไปงานใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันก็เกิดขึ้นได้เนาะเพราะว่าคนเยอะแล้วก็เราก็ไม่รู้ใครต่อใครเป็นยังไง
อย่าง
ก็ต้องระวังไว้ก่อน
อย่างนี้ใส่เขาเองแบบต้องเปิดไหมบอกว่าแบบอะไรอย่างเงี้ย
เขาทำเปิดเปิดไหมก็ไม่นะครับปกติเขาก็เป็นคนเก็บอย่างดีอะไรเงี้ยอาจจะตกบ่อยหน่อยแต่ก็ยังใช้ได้
อย่างนี้ครั้งหน้าจะต้องไปเป็นบอดี้การ์ดช่วยคุมเขาไหมครับบอกว่ากลัว
อาจจะต้องทำกรงมาใส่ไว้
ใส่ใคร
มือถือ
อ๋อ ใส่มือถือเลย
อาจจะล็อกล่ามโซ่ไว้
อ๋อ
ไม่นะครับไม่เคยเห็นเขาหายเลยเอาจริง
เออ แต่ว่าได้ได้ปลอบใจได้ปลอบขวัญกันแบบเต็มที่แล้ว
ๆปลอบขวัญแล้วจ้ะเรียบร้อย
นางร้องไห้ไหมเนี่ย
ฮะ
นางร้องไห้ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ร้องฮะไม่ร้องแต่ว่าตกใจ
เขาเล่าให้ฟังไหมว่าเหตุการณ์มันเกิดมิจฉาชีพยังไงว่าอย่างเกิดหรือว่าเหตุการณ์เดียวกับเกิด
อยู่ด้วยกันนั่นแหละครับแล้วก็เขาเขาไม่รู้ตัวเลยรู้อีกทีก็เหมือน
หายไปแล้ว
มีคนชนมีคนชนแล้วก็รู้อีกทีก็หายแล้ว
ดูนางนอยเหมือนกันเนาะแบบ
ครับ
ไหนโอ้
น้อยเขาก็น้อยอยู่น้อยสิพี่มือถือหาย
แล้วใจเราลุกเป็นไฟไหมโอ้
โอ้ หลายตังค์
เออสองสามวันที่ติดต่อกันไม่ได้อะเราติดต่อเขายังไง
ไม่ได้ติดต่อกันเลยครับใช่ก็มีแบบ message นิดหน่อย
แต่จริงๆแล้วพี่โอแบบไม่เอาจริงๆเขาไม่ได้กังวลใช่ไหมว่าแบบ เรื่องรูปเรื่องอะไรอย่างเงี้ยว่ามัน บางทีเรามีรูปคู่ที่ยังอาจจะยังไม่ได้ปล่อยให้สื่อเห็นแต่แบบ
มันจะหลุดไหมหรืออะไรเงี้ย
เออ
แต่มันหลุดอยู่ที่อเมริกาคงยากนะที่
เพราะว่าเราเครื่องไปล้างแล้ว
ไม่ได้
ใช่
ไม่ซีเรียส
มันไปหาอยู่นู่นเขาคงไม่รู้ว่าโอนใคร
เออ
หายจะหายที่ไทยอ่ะ
หายที่ไทยก็ไม่เป็นไรเพราะไม่ได้มีอะไร
เออ
ก็อย่างที่พี่โอบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นเหมือนเป็นการปลอบใจให้สาวจันจิเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะตกใจมากๆแต่ว่าไม่มีอาการร้องไห้เลยแต่ว่าเสียขวัญมากกว่าหลังจากที่โดนขโมยโทรศัพท์มือถือไปถึงสองเครื่องซึ่งพี่โอเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ไม่รู้จะช่วยเหลือยังไงเพราะว่า
ไม่ ใช่ก็เลยเปย์โทรศัพท์แฟนไปเรียกได้ว่ามาริโอเนี่ยไม่ควรมีคนเดียวในโลกจริงๆค่ะ
จริงแล้วพี่โอเขาบอกว่าตอนตอนที่มันเกิดเรื่องเนี่ยเขาก็ช่วยเหลืออะไรไม่ทันเพราะว่าตัวเขาอยู่ไทยแต่ว่าแฟนเขาเนี่ยไปอยู่ที่ต่างประเทศใช่เขาก็เลยได้แต่ส่งกำลังใจไปนั่นเองค่ะอ่ะก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเลยก่อนที่จะจบกันไปเนี่ยต้องขอฝากโปรโมชั่นดีๆจากแบรนด์ศักดิ์สิริด้วยนะคะอาจจะมีโปรโมชั่นอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ
อยู่ต่างประเทศ ค่ะ ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะยังไงขอฝากรายการเมาส์ข่าวดังด้วยนะคะมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาห้าโมงเย็นทางแฟนเพจ Facebook มาดามเม้าท์ค่ะ
และ YouTube Madame Channel ทุกแพลตฟอร์มค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ